ธนาคารกสิกรไทยครับ
กสิกรมีชื่อพนักงานไหมครับผม
ชื่อพนักงานเหรอครับนายอดิศักดิ์ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจดแป๊บนึงนะครับ
ครับผม
อดิศักดิ์เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนายอดิศักดิ์ นายอดิศักดิ์ครับ
ครับ
ครับ ครับ
แล้วไม่ทราบว่าคุณพี่ติดต่อสอบถามบริการด้านไหนครับ
อดิศักดิ์นามสกุลอะไรครับ
เข็มวงครับ
เข็มวง
ครับ
กสิกรเอ๊ะผมไม่เคยทำบัตรกสิกรนะครับ
อ๋อไม่เคยทำเหรอครับ
ครับผมเป็น
อ้าวแล้ว ระบบทำไม
อันนี้ผมไม่รู้ครับแต่
อะไรนะครับ
เป็นพนักงานอดิศักดิ์เข็มวง อยู่สาขาไหนครับพหลโยธิน
ครับถนนพหลโยธินครับ
ครับ ครับผมไม่เคยทำบัตรกสิกรนะครับผม
อืม ไม่เคยทำแล้วทำไมระบบถึงแจ้งคุณว่าไประบบผิดพลาดหรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่ทราบครับพอดีเดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจสอบเบอร์แล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ครับ แล้วโทรมาก็น่าจะรู้นะครับว่าเบอร์ใครครับผม
ก็คือว่ามันอยู่ที่คนละสาขาเนาะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ
แหมแจ้งบัตร เครดิตไม่ค้างชำระอันนี้ก็ต้องรู้แล้วนะครับว่าใครโทรมาหาเนี่ย สำนักงานใหญ่หรือสำนักงานเล็กก็ต้องรู้ดีครับ
ก็คือว่าถ้ารู้มันก็ใช่นะครับแต่ว่าผมก็ต้องไล่ตรวจทีละสาขาแล้วในประเทศไทยมันมีกี่สาขาล่ะครับ
เข้าใจแต่ว่าระบบแจ้งว่าผมไม่ได้ค้างชำระ อะไรนะ3 เดือน4 เดือน5 เดือนอะไรก็ต้องรู้สิว่าผมคือใครแล้วมาถามชื่อผมเพื่ออะไรเนี่ย
แล้วทำไมคุณไม่ติดต่อเข้าไปที่สาขาที่เขาแจ้งเข้าไปเลยอะครับ
ผมจะติดต่อได้ไงคุณโทรมาหาผม
เอาก็ผมไม่ได้โทรไปมันเป็นสาขาไหนที่โทรเข้าไปผมก็ไม่รู้
อ้าว แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยแล้วโทรมา <laughs> แล้วอยู่กสิกรผมไม่เคยทำบัตรกสิกรแล้วอะไรยังไง
อ๋อ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อืมอยู่พหลโยธินจริงวะเนี่ยทำไมพูดไทยไม่ค่อยชัดเลยอะ
ก็ลองมาตรวจสอบดูได้ครับลงมาตรวจสอบเลยครับผมอยู่ที่ชั้น2ครับ
อยู่ชั้นสองด้วย
ใช่ครับ
อืม เบอร์มันแปลกๆนะไม่ใช่เบอร์ไทยนะ
คือว่ามันยิงจากระบบคอมพิวเตอร์นะครับมันไม่ได้ยิงจากระบบซิมทั่วไปนะครับ
อืม พหลโยธินค้างชำระ ก็น่าจะรู้นะส่วนมากถ้าโทรมา อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรู้สิว่าสาขาไหนอะไรยังไง
อ่างั้นคุณพี่อยู่ที่สาขาไหนครับเดี๋ยวผมทำการตรวจสอบให้เนาะ อยู่ที่ธนาคารใกล้บ้านของคุณอยู่ที่สาขาไหน
ผมอยู่
ผมจะได้ตรวจสอบได้ถูก
ผมอยู่ปราจีนครับผมปราจีน
อ๋อปราจีน ครับเดี๋ยวผมทำการตรวจสอบให้นะครับ ครับผมได้ทำการตรวจสอบแล้วนะครับตรวจสอบจากเบอร์มันก็ไม่มียอดติดค้างนะครับ
อ้าว แล้วแจ้งผมว่าค้าง3 เดือน4 เดือนอะไรผมก็งง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับระบบที่ปราจีนของเขาได้ทำการผิดพลาดหรือเปล่าผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
อ๋อครับ โอเคครับขอนำข้อมูลไปออกข่าวนะครับพอดีผมเป็นนักข่าวนะครับผมครับครับครับ
อ่า ได้เลยครับพอดีว่าผมอยากดังอยู่พอดีอ่ะ
อ๋ออยากดังด้วยโอเคครับ
อืม
มีอะไรจะพูดอีกไหมครับมีอะไรฝาก
ครับ อ่า
แฟนคลับไหมครับ
มีครับ
ครับ
ฝากให้ทุกคน โง่โง่โง่ให้ผมหลอกหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ตังค์เยอะๆเนาะ
เอา ฝากให้เขาโง่ได้ยังไงแหมต้องฝากให้อย่างอื่นสิแหม
อ๋อเหรอ <laughs> ฝากอะไรครับ
ฝากอย่างอื่นที่ไปฝากให้เขาโง่ๆได้ไง
อ๋อ อ๋อเหรอ <laughs> งั้นฝากเลยนะครับฝากว่า อะไรดีวะไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรฝากแล้วนอกจากนี้ครับ
นี่ถ้าจะเป็นพนักงานโทรมาหลอกมาอะไรเขาเนี่ย คุณต้องพูดไทยมันชัดๆหน่อยเขาก็จะจับไตได้ว่ามันไม่ใช่คนไทย
เอ้าผม ไม่ผมพูดไม่ชัดตรงไหนแค่ผมพูดติดอ่างเฉยๆอะ
มันไม่ได้ติดอ่างแล้วเนี่ยสำเนียงมันไม่ใช่คนไทยแล้ว
อ๋อเหรอ เออไม่ใช่เหรอครับ
อืม
ผมไม่ใช่ ไม่ใช่คนไทยตรงไหนอ่ะ
เสียงมันไม่ใช่คนไทยแล้วไม่ใช่คนไทยหรือเป็นคนไทยแต่ว่า คือเวลาจะไปหลอกคนเนี่ย นะเสียงมันต้องแบบชัดเจนพูดคล่องแคล่วแบบเออเสียงมันเหมือนพนักงานหน่อยนะ
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับที่แนะนำแล้วเสียงเหมือนพนักงานต้องทำยังไงครับ
เนี่ยเห็นไหมเหมือนไม่ใช่เหมียน พูดให้มัน
เอาเหรอ
พูดให้มันเพราะๆเวลาจะหลอกคนน่ะ
ขอ ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วย
นะเออเรา
เอาเหรอ
ทำมาหากินอย่างอื่นก็ได้มันจะไปหลอกเขาเลยทำมาหากินสุจริตอ่ะ
ไม่
นะ
ไม่ครับผมอยากลองหลอกนักข่าวดูไงครับ
ทำ ทำไปหรือเปล่า
ว่านักข่าวจะจริงไหม ไม่เป็นครับไม่เป็น
เฮ้ย ผมใจไม่ถึงหรอกถ้าผมเจอผมจะสอนไงว่าทำมาหากินสุจริตดีกว่า
อ๋อ
ดีกว่าไปหลอกเขาถ้าเกิดบุญบาปมีจริงอ่ะชาติหน้ามันจะเป็นบาป
อ่า ครับ อ๋อก็รู้นะครับ
ทำมาหากินสุจริตดีกว่าอย่าไปหลอกลวงเขาเลย เขาสาปเขาแช่งเขาด่าทุกวันเนี่ย
ใช่ไหม อ๋อครับขอบคุณที่ให้คำแนะนำนะครับ
อืม นะอย่าไปหลอกเขาเลยอย่าไปหลอกเขาเลยเกิดไปเจอญาติตัวเองทำไงเนี่ย
ครับอ่า
เขาจะเสียหายไหมเขาจะเสียใจเปล่า
อ่า เอา ผมก็หลอกทั้งญาติตัวเองเลยอะครับ
เอ้าทำไมเลวอย่างนี้ย
ผมไม่ได้เร็วครับผมแค่เป็นคนใจดำนิดนึง
โอ้ ระวังหน่วยงานเขาจะไปลากคอเขาเอาถึงตัวนะเดี๋ยวจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ๋อ อ๋อเหรอ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วผมขออนุญาตวางสายนะครับ
อ่าครับแล้วก็ทำมาหากินสุจริตนะ
ครับขอบคุณที่แนะนำครับ
เออ ครับผมครับครับ
ครับสวัสดีครับ
อืมยิบหาย